สวัสดีครับผม สวัสดีครับ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะครับเนาะ <coughs> เว้านัวหัวม่วนตามเคยครับผม ตามฮอยอีหลาน้อย ช่วงนี้น้องก็กำลังพักผ่อนอยู่เนาะ อืม น่าจะเริ่มใกล้จะตื่นกินข้าวแล้วแหละ อืม คืนนี้เล่นอยู่ อุดร วัดจันทร์ประสิทธาราม บ้านอุ่ม อุ่มจาม จังหวัดอุดรนะครับเนาะ อืม จดไว้โทษที่ถ้าอ่านบ่ถูกนะครับเนาะ ป้อมหน้ารถออกครับ คนดูแลโหลดทอง
ต่อไปครับ
ครับผม <coughs> เหตุการณ์เมื่อคืนเป็นยังไงครับอะเนี่ย นครพนมอะเนี่ย มีตีกันบ่ จริงๆบ่น่ามีการตีกันนะ พูดถึง เขาจ้างมาให้เบิ่ง จ้างมาให้มีความสุขเนี่ยก็บ่น่าสิ มี เอ่อ เรื่องมีราว สังเกตเบิ่งนะ ถ้ามีหมอลำก็สิตีกันตลอดเวลา จักเป็นอิหยัง บ่เข้าใจคือกัน <coughs> ช่วงนี้อีหล่าก็ยังพักผ่อนอยู่เนาะครับเนาะ ยังพักผ่อนอยู่ใกล้แล้วล่ะ อืม ใกล้ใกล้สิได้ถึงเวลาแล้ว <coughs> เพิ่นอาจสิตื่นกินข้าวแล้วล่ะ ปานนี้เห็นพ่อเอกแม่เอก พ่อเอก พ่ออาชิตะซื้อของมาเตรียมพร้อมเรียบร้อย
ไก่บ่
น้องยังพักผ่อนอยู่ใน
สูบว่ามันแดงซื่อๆ
รีสอร์ทนะครับผม
ใส่สี
รอติดตาม
มาหอดแล้วแล้วก็
เพิ่นต่อไป
เดี๋ยวหอน
ตามฮอยเพิ่นไปเรื่อยๆ
วันนี้มีแต่เมนูสุก
ฝากกดติดตามในเด้อครับผม นพภูผาครับผม
เมนูซอยจุกินไปแล้ว
มีผู้ติดตามอยู่ประมาณร้อยกว่าคน
หน่อยหนึ่ง
พยายามที่สร้างตัวตนเอาไว้เกษียณนะครับ
กินพอหายอยาก
เอาไว้เวลาเกษียณแล้ว ใกล้สิเกษียณแล้ว ตอนนี้อายุก็ห้าสิบสี่ปี เมษายนนี้ก็เข้าห้าสิบห้า พอเวลาเกษียณแล้วอาจจะ
ถ้วยถ้วยมีอยู่
เฮ็ด YouTube ไว้เลี้ยงชีพเนาะ
ถ้วยพลาสติกมีอยู่
แต่มันก็ยังบ่ได้ผ่าน
รถเสบียงครับ
กฎของเขาดอก
ของเรา
ต้องรออีกหลายอย่าง
ฝนลงเม็ด
ผ่าน กี่พันชั่วโมง ผ่านคนติดตาม
ตก
ห้าร้อยคนหรือพันหนึ่งพุ่นล่ะ
พอได้เย็นๆนะครับ
หลายอยู่ ก็บ่เป็นหยังก็เฮ็ดไปเรื่อยๆครับ
ตกบ่แห้งปานใด
เฮ็ดไปเรื่อยๆ สู้ไป
เข้าสู่ใน
เสร็จไปแล้วยังบ่ทันตื่นกันบ่ทันอ่าน
แน่นอน
แสดงว่ามันไม่ใช่ยามไง
บ่แม่นยาม
เรารปภไม่ใช่ยาม
กำลังพักผ่อนเต็มที่
พอดีแม่บ้านเพิ่นมาเอากุญแจ
มื้อแลงครับ อำเภอประจักษ์ศิลปาคมครับ
<coughs> เรื่องต่อไปก็เป็น
บ้านอิหยัง บ้านอุ่มจาน
บ้านตุ้มจาน
เป็นของเอ่อ สาวน้อยลำเพลินโชว์
ที่แกเองเนาะ
จากนี้ไปก็ประมาณ
โอ้เวทีเพิ่นเสดิร์ด
บ่ถึงยี่สิบโลครับ
เวทีเพิ่นเสดิร์ดแฮงพี่น้องเห็นแล้วสุดยอดเลยครับ
ออกจากประจักษ์กับเขากุมภาวากับบ่ไกลกันครับ
ผมเข้าไปเบิ่งแล้วผู้ใดเห็นแน่โอ
กุมภาวาแล้วก็
้ยอลังการงานสร้างไฟแสงสีเสียง
ไป จังหวัดร้อยเอ็ด
ผมว่า โอ้ เต็มที่ครับ
เราเนี่ยมีหมองเที่ยวไหนนี่ ทะเลบัว
สำหรับผู้
ทะเลบัวแดงอำเภอหนองหาน
หัวหน้าหมู่บ้านหรือ
เป็นจั่งใดมีบัวหลายบ่
บ้านใดจังหวัดใดต้องการติดต่อก็
ไป
โทรหาติดต่อได้เลยนะครับเตรียมพร้อมแล้วมันสิลง เตรียมพร้อมลงเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ
เวทีสุดยอดเวทีสุดยอดอีหลี ฝากติดตามฝากติดตามผลงาน ของ บอสโจยมนินทร์กับเฮียหน่อย เพิ่น รวมพลังเพิ่นสร้างนำกัน เป็นสาวน้อยวงสอง สาวน้อยลำเพลินโชว์สุดยอดครับ บ่มีปัญหาเลย เห็นแล้วก็โอ้ปลื้มปลื้ม เฮาก็บ่ได้มีส่วนอิหยังนำเพิ่นดอกแต่ว่าก็ ใจฮักใจมัก เป็น เอฟ ซี อาศัยนำเสนออีกช่องทางหนึ่งช่องทางน้อยๆก็อาจจะคงบ่มีผู้ใดมาดราม่าดอกเนาะครับเนาะ เรื่องที่สามเรื่อง เอ่อ ของพ่อโจกับน้องอุ๋งอิ๋ง กังนำ แบรนด์ใหม่ที่กำลังออกมาเพลงใหม่ที่กำลังออกมาผม ติดตามและกดไลค์กดแชร์กดเชียร์ไปแล้วนะครับ ฝากพ่อพ่อแม่แม่พี่น้องซอยกัน ตอนนี้เห็นว่ากำลังติด สิบ่แม่นเก้ามาแรงแล้วบ่ ผมว่าเป็นเก้ามาแรงแล้วนะเก้ามาแรงหรือแปดมาแรงนี่แหละอืมแปดมาแรงเก้ามาแรงนี่แหละผมว่านะ อืมใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้สิเข้าที่หนึ่งแล้วอืม ผมก็ กดแชร์กดถึกใจกดเชียร์ไปแล้วเรียบร้อย ฝากสุคนครับผมฝากสุคนนะครับอืม ซอยกันพี่น้องเฮาซอยกันซอยกันสุผู้สุคนเด้อครับพ่อฮักแม่ฮัก เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี หมู่เฮาซอยกัน <coughs> บ่มีปัญหา อืม ซอยกันเต็มที่ อืม ซอยผู้ละช่องทาง อืม อืม ที่มีช่องทางให้เลือกซอยก็โอเคนะครับ อืม ฝากเป็นกำลังใจให้พ่ออาชิตานำเด้อครับ อืม ฝากเป็นกำลังใจให้ สู้ๆครับ อืม ระบบมันสมอง คุยกันบ่ได้ใช้กำลัง สุดยอดครับพ่ออาชิตะ สุดยอดเลยนับถือ ใจเย็นมาก อืม เบิ่งในคลิปแล้วสุดยอดใจเย็นอีหลี อืม คืนนี้ก็อุดรธานี วัดจันทร์ประสิทธาราม อืม ผมเห็นเด้อ เสื่อสาดเนี่ย มาเต็มเลย อืม ผมเห็นจากบ่าวตุ้ย เขาปูเสื่อปูสาดเขาจองกันไว้ ป๊าด อืม บักโพดโพบักโม่บักแตง คือแม่สุภาพเพิ่นว่านั่นล่ะ คักหลาย ยืนหนึ่งตลอด เชื่อผมนี่ บ่ต้องไปรอถึง เอ่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ของเฮายืนหนึ่งอยู่แล้ว ยืนหนึ่งแน่นอน บ่มีปัญหา ผมเชื่อด้วยใจ ด้วยความฮักความแพง ส่วนวงอื่นก็เบิ่งเพลินๆอยู่นะ บ่ได้ติดตามมักขนาดนั้นนะ แต่ก็โอเค เฮาบ่ได้มีอคติเนาะ เฮาบ่ได้มีอคติกับวงไผ บ่ได้ไปว่า บ่ได้ไปเสียดสี อืม เฮาเบิ่งเป็นผู้เบิ่งที่ดีเนาะ บ่ต้องไปว่าเพิ่น บ่ต้องไปว่าศิลปิน บ่ต้องไปให้ความแตกแยก อืม ให้โฮมตุ่มกันสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพง สำหรับ เอฟ ซี สำหรับพ่อพ่อแม่แม่ของเฮา ฮักบ่ฮักกะอันนั้นก็เก็บไว้ในใจเนาะ บ่ต้องไปว่ากัน ส่วนของเฮา เฮากะสายของอีหลาน้อย <laughs> เฮาก็บ่ได้สั่งไผดอกว่า เฮาก็บ่ได้ว่าไผ
ศูนย์หนึ่งพอสองครับ
ครับผมครับ สำหรับคลิปนี้ไว้กันไว้ส่ำนี้ครับ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่
ศูนย์หนึ่งพอสองครับ
เอฟซีเด้อครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญครับ สวัสดีครับผม